สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน 4289 Channel ค่ะ มื้อนี้สิพาไปตามต่อเลขของเซียนยอด บุรีรัมย์ค่ะ ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคมเนาะ โทรหาเพิ่นค่ะ ติดแล้วค่ะ
ไงเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เซียนยอด 4289 Channel ค่ะเซียนยอด
ครับ
โทรมาตามต่อตัวเลขให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านนะคะ
ครับ
งวดนี้มีตัวไหนจะให้คะ มีไหมคะ
ครับเด็ก
ค่ะ
มีเก็บเรียบพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะเซียนยอด พอดีฝนมันตกอะค่ะ
ครับ
ก็เลย
อ๋อครับ
ค่ะ ค่ะ
วิ่งบนก่อนเลยครับ
ค่ะ
บนก่อน
ค่ะบนค่ะเซียนยอด
วิ่งห้า
ค่ะ
ครับวิ่งห้า
5ค่ะ
ครับวิ่งห้าบนวงกลมไปเลยตัวเดียว
ค่ะ เซียนยอดให้5 นะคะ
แล้วก็
เด่นบนค่ะ
ครับแล้วก็ จับคู่175
175ค่ะ
ครับ195
195ค่ะ
ครับแล้วก็052
052ค่ะ
วงกลม7วงกลม175บน3ตัว
เน้น175นะคะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็2ตัวบนครับ75
2ตัวจับคู่ให้75ค่ะ
ครับแล้วก็95
95ค่ะ
50
50เหรอคะ
ครับ52 50
52 50ค่ะ
ครับทีนี้วงกลมบนตัวเดียว75
เน้นให้ที่75นะคะ
ครับทีนี้วิ่งล่างวิ่งล่างครับ
ค่ะ ค่ะ ล่างค่ะ เด่นที่ตัวไหนเอ่ย
เด่นที่เลข4ครับตัวเดียววงกลมมาเลยครับ
ให้ที่4นะคะ
ครับให้4 4แล้วก็จับคู่48
จับคู่ให้คือ48ค่ะ
ครับ48แล้วก็05
05ค่ะ
ครับวงกลมเลข4ตัวเดียวแล้วก็48ตัวเดียว
โอ้48ตัวเดียวเลยเน้นๆนะคะ
ครับ ครับเน้น48ตัวเดียวไอ้05เป็นรองแล้วก็วงกลม4ตัวเดียว
ค่ะ ไปกลับด้วยหรือเปล่าคะ
วิ่ง ครับวิ่งล่าง
ค่ะ
แล้วแต่ FC เขาจะชอบครับ
อ๋อ ให้ FC ตัดสินใจเอานะคะ
ให้เขา
ค่ะ
ครับให้เขาไปกลับเองวิ่ง ไปกลับยังไงแล้วแต่เขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะเซียนยอด
ครับ ครับ
งวดที่แล้วนี้คือ
งวดที่แล้วผมให้วิ่ง7บนตัวเดียวแล้วก็ให้ 715
ค่ะเลขวิ่งเข้า ค่ะ
ครับ แล้วก็อะไรเราลืมไปแล้ว <laughs> ไม่ได้จดไว้
เน้นที่77ค่ะเซียนยอดให้มาเนาะออก 17 ค่ะ
ครับเน้นที่7ครับ377 อะไรนี่แหละจำได้แล้วก็715ด้วยอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะงวดนี้เอาใหม่นะคะเซียนยอดนะ
ครับงวดนี้เอาใหม่แต่ครับสงสัยอาจจะเข้าละงวดนี้
มั่นใจ มั่นใจ มั่นใจว่าจะเข้าแน่ๆ
ครับ
<laughs> ค่ะ
ถ้าไม่เข้า3ตัวตรงตัวครับแต่ตัววิ่งต้องมาอีก
ตัววิ่งต้องมาเนาะต้องได้เนาะ
ครับ
ค่ะ
งวดที่แล้วเข้าบนวิ่งเก็บตัวเดียว
ค่ะเซียนยอด
ครับแต่งวดที่แล้วก็ผมกลับแล้วก็เข้ามากัน
ค่ะ
ให้715แล้วมันมา417โอ้
<laughs> โอ้อยู่ที่จับนะคะเซียนยอดเนาะ
เสียดายเหมือนกัน ครับ
ก็ให้พ่อแม่พี่น้องดูไว้เป็นแนวทางค่ะ
แต่งวดนี้ ครับ ครับ
ค่ะ ชอบไม่ชอบยังไงก็ เอาไว้เปรียบเทียบกับเจ้าอื่นก่อนก็ได้เนาะก่อนตัดสินใจค่ะ
ก็ ครับ แล้วแต่ FC จะตัดสินใจชอบไม่ชอบก็เลยเอา
ค่ะ ค่ะแต่เลขวิ่งเซียนยอดนี่ไม่น่าพลาดค่ะ
ครับ
เพราะเข้ามาตลอดนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็ไม่มีอะไรหรอกครับผมก็มีแค่นี้แหละก็ขออวยพรให้ทางช่องจง โชคดีนะครับแล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะเซียนยอดที่เมตตาให้มานะคะ
ครับแล้วก็ขอให้
ค่ะ
มีความเจริญก้าวหน้าไปด้วยกัน
สาธุค่ะเซียนยอดค่ะ
มีความ ครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะเซียนยอด ที่ให้มาเนาะ
ครับผมก็พูด
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ พูดไม่ค่อยเป็นด้วย
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะได้แค่ตัวเลขก็ดีใจแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะเซียนยอด
ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC สำหรับตัวเลขของเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะเพิ่นเมตตาให้มาแล้วค่ะ ตามตัวเลขที่ลูกหลานเอาขึ้นในเบื้องหน้าจอค่ะ เห็นนำหรือว่าบ่เห็นนำจังไดก็คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปวิดีโอแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ค่ะ ถ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทั้งบ้านมีตัวเด็ดตัวดีก็ไลน์มาบอกลูกหลาน4289ได้ค่ะ ก่อนจากกันมื้อนี้ขอฝากแคลเซียมไว้นำค่ะ มีปัญหาแก้อาการปวดเมื่อย ปวดหลังปวดเอว ข้อต่อเส้นเอ็นกระดูกพรุน โรคเกาต์ มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกให้คิดฮอด แคลเซียมค่ะแคลแม็กค่ะ แคลแม็กช่วยได้นะคะ ฝากไว้นำค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อพ่อแม่พี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ